สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
การที่เราแอบชอบใครสักคน และไม่กล้าที่จะคุย ไม่กล้าที่จะสบตา พอเจอเขาคนนั้นทีไรก็มีอาการประหม่า ไม่เป็นตัวของตัวเอง ตื่นเต้นขึ้นมาทันที หากปล่อยไปแบบนี้ คงมีใครคนอื่นมาคว้าตัดหน้าเราไปแน่ๆครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 ทริคเด็ดๆ ที่จะทำให้หนุ่มๆ หันมาปิ๊งคุณ สาวๆ คนไหนที่กำลังเป็นแบบนี้อยู่ ลองนำไปใช้ดูครับ อาจจะได้สมหวังดังที่ตั้งใจไว้ ไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง ความมั่นใจนี่แหละคือกุญแจสำคัญ ก่อนที่จะไปนึกฝันให้คนนั้นคนนี้มาชอบตัวเรา ถามตัวเองก่อนเถอะครับว่าเราชอบตัวเองแค่ไหนครับ เพราะสิ่งนี้ต่างหากที่จะสื่อตัวเราออกไปให้คนภายนอกรับรู้ ไม่ใช่คิดว่าฉันก็โอเคนะ ถ้าเขาไม่มีใคร บางทีเขาอาจจะชอบฉันก็ได้ เราคิดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะมันจะสื่อออกไปเลยว่าเราเองไม่มีความมั่นใจในตัวเอง เราจำเป็นต้องคิดว่าเราดีพอตัว ผู้ชายคนนั้นจะโชคดีถ้าได้เราเป็นแฟน แต่ก็ต้องไม่ใช่การหลงตัวเองจนเว่อร์วังอลังการมากเกินไปนะครับ ข้อที่สอง ทำตัว friendly เข้าไว้ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นผู้ชายและต้องไปนั่งทานข้าวกับคนที่ไม่รู้จักคนหนึ่ง ซึ่งสวยมากแต่หน้าบึ้งตลอดเวลา ในขณะที่อีกคนหน้าตากลางๆ ยิ้มเก่ง พูดจาน่ารัก ถ้าเป็นเราเราจะเลือกคุยกับใคร แน่นอนครับว่าใครๆก็ต้องเลือกคุยกับคนที่สองทั้งนั้นแหละครับ เห็นไหมล่ะครับว่ารอยยิ้มเป็นแรงดึงดูดใจคนได้ดีจริงๆ และที่สำคัญเป็นวิธีสร้างมิตรที่ง่ายแสนง่าย เพียงแค่ฉีกยิ้มอย่างจริงใจแค่นี้เองครับ ผู้ชายร้อยทั้งร้อยชอบผู้หญิงสวย อันนี้พอเข้าใจครับ แต่ถ้าสวยเลิศเชิดหยิ่ง อันนี้เขาไม่ชอบหรอกครับ confirm แม้เราจะหน้าตาไม่สวยเท่าใครๆ แต่ขอให้เรามีความจริงใจ มีความเป็นมิตร ร่าเริง เชื่อเถอะครับว่าต้องมีผู้ชายสักคนที่แอบสนใจเราอยู่แน่ๆ ลองเปิดใจบ้างนะครับ พยายามสบตาหนุ่มสักคน แล้วยิ้มให้กับเขา ถ้าเราดีจริง น่ารักจริง เขาต้องหันมาทำความรู้จักกับเราจนได้ เชื่อผมเถอะครับ ข้อที่สาม ทำให้เป็นเรื่องง่ายๆบางคนอาจจะคิดว่า Love at first sight อาจจะไม่มีจริง แต่เชื่อเถอะครับว่าความประทับใจครั้งแรกมีจริงนะครับ ถ้าเราเจอชายคนที่เราปิ๊ง จะทำอย่างไรดีครับ เขาถึงจะรู้ว่าเราสนใจ บางคนอาจจะถอยไม่กล้าพอ และปล่อยโอกาสให้ผ่านไป จากนั้นก็มานั่งเสียดาย อย่าทำอย่างนั้นเลยครับ ถ้าอยากรู้จักเขาจริงๆ เราก็คุยกับเขาในฐานะเพื่อนก็ได้ครับ ถ้าไม่คุยกันจะรู้ได้อย่างไรครับว่าเขาเป็นคนยังไง ถามในเรื่องของเขา เรื่องที่เขาสนใจ แต่ก็ไม่ต้องแสดงจนโจ่งแจ้งว่าเราจะจีบ เราเป็นผู้หญิงมันดูไม่งามครับ เพราะเขาอาจจะกลัวและชิ่งหนีไปเลยก็ได้ แสดงความบริสุทธิ์ใจว่าเราอยากจะเป็นเพื่อนกับเขาจริงๆ บางทีเขานั่นแหละที่ชอบนิสัยใจคอเรา จนอยากจะคิดกับเรามากกว่าเพื่อนก็ได้ครับ เห็นไหมล่ะครับว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆแค่นี้เอง ไม่เห็นจะต้องทำให้มันยุ่งยากเลยครับ ข้อที่สี่ อย่าตามเขามากเกินไป ผู้ชายเขาชอบผู้หญิงที่ว่าง่ายนะครับ แต่ไม่ใช่ง่ายๆ จำคำนี้ไว้ให้ดีครับ เพราะสาวๆบางคน พอมีคนมาจีบก็ดีใจใหญ่ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร จะทำอะไร ก็เอออห่อหมกไปกับเขาซะทุกเรื่อง ทำตัวอย่างนี้น่าเบื่อครับ ทำตัวสวนทางกับเขาซะบ้าง เพราะถ้าเราตามใจเขาตลอด มันจะดูไม่ท้าทายสำหรับเขา และอีกไม่นาน เขาก็จะโบกมือลาเราไปหาผู้หญิงคนใหม่ที่ดูน่าค้นหามากกว่าครับ เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ เรื่องมันคงจบลงแบบเศร้าน่าดูเลยแหละครับ ข้อที่ห้า เป็นตัวของตัวเองดีที่สุด การที่เราแกล้งทำตัวเป็นคนอื่น เชื่อเถอะครับว่าทำได้ไม่นาน เราก็ต้องกลับมาเป็นตัวเองอยู่ดี ซึ่งจะว่าไปแล้วมันก็เหมือนกับการโกหกนั่นแหละครับ คงไม่มีใครชอบหรอกครับ การเป็นตัวเองนั้นแน่นอนมันไม่สามารถการันตีได้ว่าผู้ชายเขาจะชอบในแบบที่เราเป็น แต่ถ้าเราเสแสร้งเพื่อเขา สักวันเขาก็ต้องรู้ แล้วก็จากเราไป สู้เราเป็นแบบนี้ แล้วมีผู้ชายที่ชอบเราในแบบที่เราเป็น ไม่ดีกว่าหรือครับ อย่างน้อยก็ไม่ต้องใส่หน้ากากเข้าหากัน เคยทำอย่างไรก็ทำไปเถอะครับ เพราะถ้าฝืนทำในสิ่งที่ไม่ชอบ คนที่จะทุกข์ใจคือตัวเราไม่ใช่คนอื่นเลยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆ ห้า ทริคเด็ดๆ ที่จะทำให้หนุ่มๆหันมาปิ๊งคุณ อย่างที่บอกไปแล้ว การที่เราจะทำให้ใครสักคนหันมาสนใจเรานั้น เราไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวเองไปเสียหมดทุกอย่างครับ ใช้คำว่าปรับปรุงแค่บางอย่างบางเรื่องก็พอครับ เพราะผู้ชายส่วนใหญ่เขาจะสนใจในความที่เราเป็นตัวของเราเองมากกว่าครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ